ที่
เอาเอาเอาดูเอา
เอออาทน
เอาไป เอาไป ไป เอาเว้ยสามหาวเอายืนตรงๆ
คอยคอยคอย
เอิ้นพ่อเบางนี้
คอยคอยคอยตึง
เอิ้นพ่อปะ
พ่อบางนี่ยืนยืนยืนตั้งตั้ง
เอายืนตรงๆว้าย
พ่อพ่อจ๋า คนแต่ คุณคุณ
ทำอะไรน้องเกดทำอะไร
คุณแต่คุณ
พ่อทำอะไรคะพ่อทำอะไร
คุณคุณคุณแต่ดันยา
พ่อพ่อทำอะไร พ่อทำอะไรนะ พ่อตัดหญ้าเหรอคะ
พ่อเจ็บยี่
พูดดีๆ
พ่อ แม่แม่แม่บวชที่ยมไหม
พ่อ แม่ไม่ปวดเยี่ยวแม่เยี่ยวแล้ว น้องเกดปวดเยี่ยวไหม
เพลงเพลงเพลงน้ำใจ เพลงพี่
อะไรคะ อ่ะยืนตรงๆสิเอาไหม
หนูอายัก
อ๋ออย่าตกนะ
หนูหนูหนูอายัก
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตก <laughs> กลัวไหมกลัวตกไหม
อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน
รอพ่อก่อน
อยากกลับบ้าน
อ่ะเรียกพ่อเร็ว
พ่อจ๋า คุณบันใจแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ค่ะ คุณใจแล้วค่ะ ว่าหัวใจ หัวใจมันช่วยช่วยช่วย หนึ่งวันหนึ่งวัน
ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยในรูปอ่ะ
บ้าต่อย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 ให้
ผู้ใด